เนี่ย
โอ้
เอาบอมา
บ๊ายบาย
นะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ใบเฟิร์นค่ะ
ใบเฟิร์นคนสวยค่ะน้องอั้นค่ะ รถถังค่ะ ห้อยแขนไป
สวัสดีครับอะไรนะ
วันนี้กับน้องเจียหมิงเอาเงินผมไปซ่อนครับ
เอาเงินใครไปซ่อนเงินภูมิเหรอ
คุยกับพี่หน่อย
เจะมีเอาเงินภูมิไปซ่อนที่ไหนแม่ผมอุตส่าห์หาเงินมายากบอกโอเน็ตไปซิกลับไปห้องไปเอานะรู้ไหมมาสัมภาษณ์หน่อยซิมานี่เร็วรถถังของคุณแม่ทำไมไปแกล้งเขา
น้อง มา ก็ผมเคยแกล้งหนูก่อนหลายวันตอนป .1 ก็แกล้งหนูก็แกล้งกลับ
อ๋อ
อร่อยมากเลยเหรอโอเน็ต
ไม่เอา
จีโบปิดเทอมแล้วเนี่ย
มันจะไม่ละลายก่อน
เอาสายลุงอ่ะ
ผู้นำสองอันไหน
เอาสีสายลุง
โอ้นี่ปันยูรินะครับ
ไหนไม่เอา
ครูรัศมีตามหาตั้งนานทำไมไม่กินตอนกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
คนนี้เขาไม่แกล้งใครอ่ะ
ก็เคยอยู่
เหรอ เดี๋ยว
วันนี้ห้องป.2/5 นะคะเขาจะมีปาร์ตี้กันค่ะของรัศามีน้ำอัดลมไม่มีแก้วกันเหรอ ของน้องภูของน้องมีนไหนโชว์หน่อยเร็วน้องมีนมีอะไรบ้างใบฟ้าทำไมซื้อมาเยอะจังเลย ของแพรวาเหรอเนี่ย
อะไรเหรอ
ขอทางหน่อยค่ะ ของโอเน็ตรถถังของเราค่ะ ของน้ำปั่นมาใหญ่กว่าเพื่อนเลยโชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อย
เกล
ดีมกับแก้วนะแก้วนี่แก้วนะดีมอยู่ไหนล่ะ
พี่บอเอาอะไรอ่ะ
โอเคเลย
จิมมี่จะเอาอะไร
ยังไม่รู้ พี่จะเอาอะไร
หมดแล้วมันหมดแล้ว
โอเน่ มันเอาขนม
เจ้าปีปีแบบโอเน็ตเหรอ
มาโอเน็ตเอานี้ใช่ไหมงั้นขอเอาอันนี้
หมูป่านหม้อหนึ่ง
สองคนค่ะ
25ค่ะ
ต่อไปห้องแม่อันนี้กัน
ซื้ออะไรน่ะ
รอแม่ก่อน
ซื้ออะไรคะ
เป็นโลค่ะ
จีโบได้อะไร
นี่มันมีเปิดให้
โอ้อันนี้มันเป็นช็อกโกแลตไม่ใช่หรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันมีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
ไป
อ๋อ
อ๋อนี่ของแก
5 บาท
จ้า
แล้วก็อันนี้อะไรปีโป้เหรอ
โอ้ยอันนี้มัน เหนียวแล้วเนี่ยแกะเลยไหม
ไป
มาห้อยแขนไป
สวัสดีครับ
ปีโป้กับนี่
อร่อยมากเลยเหรอ จิโบระวังติดมือเท้าเปล่าของครูพี่หนิงนะเพราะครูพี่หนิงทำความสะอาดห้องอะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
จะไปไหนกันกันเนี่ยคุณจิ้งจอก ร่างนี้เชื่อ บอไม่มีครูอยู่มั้ง
บอกให้เรียกมา
อะไรนะ
ไม่เอา
ใคร
ใคร
เอาแบบนี้
ครูพี่หนิงเหรอ
ใครอ่ะ
คุณเจียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมพามาหาคนสวยเหรอโบไปก่อนดิ
กอดดีคะ กินอะไรคะกินอะไรคะจีโบกินอะไรคะ
คุณเจียวคุณเจียวคุณเจียว
ไม่รู้ค่ะ จีโบปิดเทอมแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ
อะไรคะทำความสะอาดก่อนกลับบ้านเหรอ สวัสดีค่ะคุณครูพิพัฒน์หรือยัง
อร่อยไหมคะ
ไหน
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
ไป
อร่อยค่ะ
ไปลูกป้าคุณครูจะทำงาน
นะ
จะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วค่ะจีโบคะ จีมิงสอบใช่ไหมคะ
อะไรอ่ะ
อาจจะมีที่ผมบอกว่าอยากกินฮอทดอกไม่ใช่หรอวันนี้
ใช่อะ
แกลืมหรือเปล่าแกไปซื้อเองที่แบบไปเงินแกมีอยู่
ลืม อยู่
เงินเหลือกี่บาท
ทำไมคนนี้ไม่ซื้อกินอ่ะ
40
เออไป
เจมิงขอเขากินฮอทดอกด้วย
ไป น้องอ้น
ได้
โอ้ยคนนี้ทำไมน่ารักจังเลยเด็กคนนี้
ชื่ออะไรเหรอ
กินคนละ5 อันนะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ใบเฟิร์นค่ะ
ใบเฟิร์นคนสวยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย น้องอั้นค่ะ น้องอั้นคนสวยอันนี้อะไรคะรถถังค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เจ๊เหม่งทำข้อสอบหรือได้ทำข้อสอบไหมเมื่อเช้า
ได้ทำ
ทำได้หรือได้ทำ คะทำข้อสอบได้หรือได้ทำ
ได้ ได้ทำ
เยี่ยมมากได้ทำ ฮะจะกินไหมพรุ่งนี้โรงเรียนปิดแล้วนะ
กิน กิน
อยากกินก็ไปซื้อไม่อยากกินลูกชิ้นตั้งแต่เมื่อวานฮะ
ใจเยอะ
เอาดิ
ไปซื้อดิไป เอาก็ถือไปเองดิ ไป ก่อนกลับห้องที่นี้ไม่ให้มาโรงเรียน
ก็จะมีมือจับ
เร็วๆสิ
อะไรไหม
เก่งจัง
ฮะ
ก็จะมีมือจับมันนี้ไหม
เอามาเอาไปไปซื้อกัน พรุ่งนี้โรงเรียนปิดแล้วนะคะอ้าว วันนี้เขาจะเลี้ยงฉลองกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หนูเอาอะไรกันมากิน กินไอติมไหม
ของพ่อก็น่ะ
เอาไอติมไหมจะให้สกรเอาไปส่งให้ที่ห้องเอาไหม
แล้วมันจะไม่ละลายก่อนเหรอ
เอาไหม ไม่ให้ครูน้องมาเดินมาเอาให้เขาเตรียมไว้ให้แล้วก็ถึงเวลาให้ครูน้องเดินมาเอา
อ๋อ
ดีไหม
ให้ตอนเลิก
หรือว่าให้นักเรียนมาเอาก็ได้โอเคไหม
นั่นเหรอ
ตอนที่กินกันน่ะโอเคไหม
ตอนเรียน ไม่ตอนที่สอบเสร็จนั่นเหรอ
สอบเสร็จใช่เขาจะกินตอนสอบเสร็จใช่ไหมใบเฟิร์น ไปเดี๋ยวไปสั่งไอติมให้ไปห้องหนูมีกี่คนลูก
29
ไปสั่ง29อัน เพราะว่าของเจมี่หงยังไม่ได้ซื้อขนมให้ไงมามีลืมเลยสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อะไรอ่ะ
เอาไปทิ้งก่อนนะ
พี่ เขาจะปาร์ตี้กันอยู่ห้องว่าจะจ่ายเงินค่าไอติมไว้แล้วให้ครูหรือว่านักเรียนเขาเดินมาเอาได้ไหม
โอ้ ค่ะค่ะได้ค่ะ
เอาสายลุงอ่ะ
มา
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยว
นี่เอาแบบนี้เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเหลือกี่อันไม่จะได้ดูว่าเหลือเท่าไหร่
30 อันพอไหม
พออยู่ไหมในแอมพอเนาะ
นับ
อะไรนะ
วันนี้กับน้องเจียงเอาเงินผมไปซ่อนครับ 20 บาท
เอาเงินใครไปซ่อนเงินภูมิเหรอ
คุยกับพี่หน่อย
เจ๊หมีเอาเงินภูมิไปซ่อนที่ไหน
ไม่ได้เอาไปซ่อนนะ
โอเนต เงินภูมิเอาไปซ่อนที่ไหนมานี่เลยแกสองคนเอาไปซ่อนที่ไหน
ดีมเอาไปซ่อน
ฮะ
ดีมเอาไปซ่อนเห็น
ใครเอาไปซ่อน
ใครเอาไปซ่อน
นี่ขนมหล่นแล้วลูก
โอ้เนี่ยเอาไปซ่อนบอกเอาไปซ่อนที่ไหนเอาไปคืนให้เพื่อนนะเนี่ยรู้ไหม
ในกระเป๋าเพื่อนค่ะ
เอาไปคืนเพื่อนขอโทษเพื่อนด้วยอย่าทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวบอกแม่โอเน็ตเลยนะนี่ใช่ไหมภูมิ
ขนมหกแล้ว
เยี่ยมมาก แม่ผมอุตส่าห์หาเงินมายากบอกโอเน็ตไปสิ
น้องอเนตหอมแล้ว
เดี๋ยวกลับไปห้องไปเอาเด้อ
เดี๋ยวกลับไปห้องไปเอานะรู้ไหมตามไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเขานับไอติมก่อนแป๊บนึง พอไหมคะ
ขอกินไอติมด้วยได้ไหมอ่ะ
เออ ค่ะ
กูกินอยู่แล้ว
8 20 22 24 26 28อันนี้29พอดีแล้วค่ะนี่
เออ
เอาอีกสองบ่คะ
อ๋อยูริกินอะไรอ่ะ
ฮะ
เอาอีกสองบ่คะ
ไหน แกะได้ไหม
เอาให้คุณครูสองอันนำบ่
บอกเออคุณครูนำสองอัน
ไม่ได้สตอ
เป็น 31
31
ช็อกโกแลต
31นี่
เขาเรียกว่าขนมอะไร
โอ้ขนมปิ้ง อร่อย อร่อยป่ะ ฟันหนูหลุดฟันหนูนี่
ใช่ไหมฮอทดอกฮอทดอกไม่มีใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม
ไหนอะแบบดูดิ ป๋า หลุดแล้ว
เอองั้นเอาไอติมเก้าที่เอาไปเอาดิเดี๋ยว
ทำไมล้วงยากจัง
สีใส่ลุงกี่บาท 10 บาทหรอ
มันเล็กค่ะ เอาสีใสลง
โอ้นี่ฟันยูรินะครับ เอา
แล้วไม่กินไม่ลงเลยอ่ะ
เอา
เนี่ย
โอ
เอาโบม้า
กินไม่ลง
โอ๊ยไม่ต้องจ่ายให้ไม่ต้อง
ฟันยูริ
เดี๋ยวจ่ายให้ ต้องไปนั่งทำสมาธิที่วัดแล้ว ไหมไม่เอาให้ใบเฟิร์นเอาไหม
ไม่เอาแล้ว
พี่ใบเฟิร์นกินไหมลูกเนี่ยเอาไหม เอาไหม เอาแล้วอะไรไปแกล้งภูมิเหรอโอ้เนี่ย มาสัมภาษณ์หน่อยซิมานี่เร็วรถถังของคุณแม่ทำไมไปแกล้งเขาแล้วไปแกล้งเขาทำไม
ไม่ ก็ผมเคยแกล้งหนูก่อนหลายวันตอนป .1
อ๋อ
โอ้
ก็แกล้งหนูก็แกล้งกลับ
ทีหลังอย่าไปแกล้งเขานะรู้ไหมเขาเป็นผู้ชายเขาแรงเยอะกว่าเขาชกมาเนี่ยทำยังไงบุบสลายเลยนะเนี่ย ฮะ ใช่ไหม
ทำไมตอนนั้นเองไม่ไปกินข้าวที่โรงอาหารล่ะ
เออ
คุณรัศมีตามหาตั้งนาน
<laughs> ตามหาโอเดตเหรอ
เรียกตามหาโอเน็ตกับเจมินยี่เหละกับดีม
อ๋อเนี่ยไปกินข้าวกับแม่หรือเปล่า
เออโอเดตไปกินข้าวกับแม่
กับหนู ทำไมไม่กินตอนกินข้าวเสร็จแล้ว เจมิงตอนนั้นยังแกล้งพี่อินไม่พอใช่ไหม
เออ
พี่อินอะเตะพี่ท้องพี่เลย
เนี่ยคนนี้นี่ยิ่งห้ามแกล้งเลยเนี่ยรู้ไหมคนนี้เขาไม่แกล้งใครอ่ะฮะ
เนี่ย พี่อิน แล้วเจมิงก็จะทิ่มหนูด้วยก็เคยอยู่
เหรอ
โอ้
เดี๋ยว
ก็เคยจะทำหนู
ป๊าเข้ามาดูขนมเต็มเลยเขาจะฉลองกัน วันนี้ห้องป.2/5 นะคะเขาจะมีปาร์ตี้กันค่ะปิดเทอมมีอะไรบ้างน้องมีนบอกซิ มีไดโนเสาร์มีมะเขือเทศอะไรเนี่ย โดโซมียูโรเค้ก
ของหนู
ว้าวของรัศามีน้ำอัดลมมีแก้วมาด้วยไหม จะกินกันยังไง
ไหนมี
แก้วอยู่ตรงนั้น
อ๋อแก้วอยู่ตรงนั้นเหรอคะอ๋อนี่เหรอ ครบไหมแล้วพวกหนูมีแก้วกันไหม ไม่มีแก้วกันเหรอ
หนูมีแก้วสองแก้วสีชมพูกับสีเขียว
อ๋อ
นี่ของใคร
แก้วแบ่งฟันนี่ของใครของน้องภูมิว้าวทำไมภูมิซื้อมาเยอะจังเลย ตะวัน
อันนี้ของใคร
ของหนู
ของน้องมีนไหนโชว์หน่อยเร็วน้องมีนมีอะไรบ้างมีซันใบด้วยนะคะ
โอ้โห
โอ้ของใครนี่ไดโนเสาร์เนี่ย
ของใบเฟิร์น
ฮะ
ของใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นทำไมซื้อมาเยอะจังเลย <laughs> ไหนใบเฟิร์นคนไหนนี่ทำไมซื้อมาเยอะจังเลย
เปรี้ยวนะของหนูไปก่อนนะหนูแต่อันนี้ของเพล
โอ้แพ้ไหนเนี่ย
อันนี้ของเพล
เหรอทำไมซื้อมาเยอะจังเลย
ก็น้ำแดงเอ้ย
โอ้นี่ของใครเนี่ยถุงบลอดเลย ของแพรวาเหรอเนี่ย ว้าวฮะ เอีย
อะไรเหรอ
ขอทางหน่อยค่ะ
อะไรเหรอ
อันนี้ของใครเนี่ยอันนี้ของใครเนี่ย
แพรว
แพรวพราวคนสวยค่ะ ไปกินข้างนอกลูก อันนี้ของโอเน็ตรถถังของเราค่ะ
นี่ค่ะของนี้
ไหนของน้องนิ้งโอ้นี่ของนิ้งไหนนิ้งอยู่ไหน คนไหนเด็กหญิงนิ้ง
กินข้าวไม่เสร็จ
เหรอ
อันนี้ของหนู
โอ้ของน้ำปั่นมาใหญ่กว่าเพื่อนเลยโชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อย โอ้เยี่ยมมากเลยน้ำปั่นคนเก่ง ของใครเนี่ยเป็นลังเลยอ่ะ
เดี๋ยวของน้องเจ๊หมิง
ของใครเนี่ย
ของดีมกับของหนู
ของดรีมกับของหนูชื่ออะไรแก้ว
ดิม ไหนดิมกับเกล
ดรีมกับแก้วนะแก้วนี่แก้วในดรีมอยู่ไหนล่ะ
รีบหายหน้าหายตาไป
ส่วนของน้องเจหมิงเป็นไอติม
ไอติมเดี๋ยวจะตามมานะ
<laughs> เดี๋ยวไอติมตามมานะโอเคไหม มามีสั่งไว้แล้วที่โรงอาหารพอจะฉลองเดินไปเอาไอติมที่ โรงอาหาร
ที่สหกรณ์
ใช่ที่สหกรณ์จ่ายเงินแล้วแต่ไปเอาตัวที่พี่เขาเลือกไว้ให้นะโอเคไหม ไปถามพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาจะหยิบมาให้โอเคไหมคะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยนี่ไหนนิ้งมีฟันดิ เนี่ยป้า
อะไร
ถ้าไม่เผามันจะเป็นอย่างนี้